พระเจ้ามีอะไรล่ะ เห็นไหมล่ะ พระเจ้าออกจากสถานที่ที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐที่หรูหราฟู่ฟ้าไปอยู่ป่า นอนตามป่าตามเขาตามซอก ภูซอกผาตามถ้ำตามภูอยู่อย่างนั้น เห็นไหมล่ะประสูติในป่า ตรัสรู้ในป่าแสดงธรรมในป่านิพพานในป่า แบบอย่างที่ดีของกูของบาบ่งบอกอย่างชัดเจน นี่พวกเรามีเงินคนละร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านดูเอา จะให้คนหยิบยืมด้วยออกดอกออกเบี้ย แถวนี้ก็เยอะนี่ แถวกาฬสินธุ์นี่นะ ลูกศิษย์ลูกหามาพูดให้ฟังนี่พระก็ไปยืมเงินกันยืมปั๊บตัดดอกปั๊บนั่น แต่เป็นพระ ฝ่ายปกครองพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่มีคนไปกราบไปไหว้มาก นั่นนะ พวกข้าราชการต่างๆก็ไปกราบไปไหว้นักเรียนต่างๆก็ไปกราบไปไหว้ไปฝึกหัดสมาธิดูที่ เห็นไหมล่ะเหมือนพระเจ้าทรงบัญญัติไว้ไหมล่ะถูกต้องไหมล่ะ ภายภาคหน้าต่อไปเมื่อศาสนาเราตถาคตเสื่อมลงมหาบพิตร นั่นแหละ พระ ที่ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามธรรมตามวินัยจะถูกตาหน้าว่าเป็นพระเลว พระที่ผิดธรรมผิดวินัยทำลายหลักธรรมหลักวินัยทำลาย พุทธศาสนากลับเป็นถูกกลับถูกยกย่องว่าเป็นพระเลิศพระประเสริฐพระดีเห็นไหมล่ะ คนดีมีศีลธรรม ถูกตาหน้าว่าเป็นคนชั่ว คนชั่วกลับถูกยกย่องในสังคมว่าเป็นคนดีนั่นกลับกันหมด มันจะเป็นอย่างนี้นะแต่นี้มันยังไม่ถึงระดับนั้น เราพอพูดได้อยู่ เราพอแสดงได้ ดูต้องเข้าใจอย่างนี้นะคนดีก็ต้องมี ดีถึงจะไม่มากเท่ากับคนชั่วส่วนหนึ่งดีสามส่วนชั่วก็ตามมันต้องมีคนดีนี่ โน่นยุคมิกสัญญีกุลียุคเกิดนั่นก็ย่อมมีคนดีบั้นปลายสุดท้าย เจ็ดวันฆ่ากันตายหมดทั้งโลกนี่ เหลือก็ยังเหลืออยู่นั่นยังไม่หมดเห็นไหมยังเหลืออยู่นั่น เจ็ดวันเจ็ดคืนฆ่ากันตาย ยังไม่หมด ยังเหลืออยู่คนดีกลุ่มหนึ่งไม่กี่คน ไปอยู่ในรูโน่นอยู่ในพงหญ้าโน่นอยู่ในโพรงไม้โน่น เวลากลุ่มพวกนี้ฆ่ากันตายหมดก็ออกมา ลอกให้หากันเห็นไหมล่ะ จับมือกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะถือศีลห้า เห็นไหมล่ะ จากนั้นก็สมสู่อยู่กัน จากสิบปีก็เป็นยี่สิบปีเป็นสามสิบปี อายุก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยเห็นไหมล่ะ บั้นปลายสุดท้ายเป็นอย่างนั้น ก็จะมีคนดีอยู่กลุ่มหนึ่งมีศีลธรรม เมื่อถือศีลศีลปั๊บก็มีอายุยืน อายุสิบปีก็เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบปี ค่อยตายจากยี่สิบปีก็เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบปี สี่สิบปีร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี เป็นมหากัปไอ้เป็นกัปไอ้เป็นอสงไขย อสงไขยก็คือไม่มีอายุ เมื่อ มนุษย์ไม่มีอายุ ไม่ตายก็เลยเกิดมีทิฏฐิมานะว่าโอ้ข้าพเจ้าตายไม่เป็น นั่นแหละคืออายุมันยาวนานเกินไปไง ก็เลยคิดว่าเราตายไม่เป็น จึงมีอายุนั่นแหละเริ่มมีอายุแล้วก็นับมาจากหลายล้าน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 ปีก็เหลือแค่ล้านปีจากล้านปีก็ลงมาเป็นแสนปีจากแสนปีก็มาเป็นแปดหมื่นปีนั่นเลยพุทธเจ้าจึงมาตรัสรู้ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร จริงแค่ไหนในตำราพิจารณาเอาแต่ปฏิบัติปฏิบัติไปก็ไม่สงสัยนี่นั่นเพราะเดี๋ยวนี้เป็นแล้วนี่ พระดีถูกตาหน้าว่าเป็นพระเลว เห็นไหมล่ะ พระชี้หน้าด่าหลวงปู่น้อยวัดป่าห้วยลิน พูดว่าแต่คนอื่น ใครจะรักษาได้หมด กินข้าวเฉยๆมันบาปขนาดนั้นเฉลยว่าเห็นไหมล่ะ ใช้เงินใช้ทองขุดดินดาหญ้าเฉยๆมันบาปหนักขนาดนั้นเฉลยกินเหล้าเมาสุราเฉยๆมันบาปหนักขนาดนั้นเฉลย เห็นไหมล่ะ ตัวที่มีเจตนาลามกประมาทพระพุทธเจ้าประมาทธรรมประมาทวินัยอันนั้นเลมันหนัก นั่นแหละกลุ่มของพระเทวทัต เขาก็กราบไหว้กันเทิดทูนกันว่าเป็นพระผู้เลิศเป็นพระผู้ประเสริฐพี่นาเอานะลูกนะ พอเราพูดขึ้นมันก็ผิดหมดผิดหมดนั่นเห็นไหมล่ะแต่สำหรับเรานี่ไม่มีทางอะ ตราบไหนตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ซุ้มเสียงเรามีพละกำลังเรามี ต้องข้ามศพพระรูปนี้ไปก่อน ตายกันไปข้างหนึ่ง นี่คือความรักชาติศาสนาสถาบันของหลวงปู่ รักชาติขนาดไหน รักศาสนาขนาดไหนรักสถาบันขนาดไหนดูหลวงปู่ที่ เห็นไหมพวกเราก็มีแต่เห็นแก่ส่วนตัวนั่นแหละ แต่ก็เรียกอะไรสร้างอะไรละโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ เจดีย์ต้องเลือดต้องประเสริฐศาลาต้องเลือดต้องประเสริฐมีแค่นี้แหละ นี่เป็นแบบเป็นอย่างกันต่อไปพอไปไหนโอ้กำแพงรอบวัด โอ้ดูเจดีย์ที่ ใหญ่จริงๆเป็นพันๆล้านดูศาลาที่อุ้ยหรูหราผู้ฟ้า ทุกวันนี้เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด ไม่ได้เอาหลักธรรมหรือไม่ได้เป็นเครื่องวัด ดูเอานะลูกนะพอหลวงปู่พูดคือผิดหมดผิดหมดถ้าบอกว่าหลวงปู่ผิด พวกเธอไปศึกษาให้มันชัดหรือยัง นั่นในเรื่องของเรื่องนั้น ยุคไหนสมัยใดก็คือพุทธศาสนานะลูก ห้ามเพิกถอนห้ามบัญญัติเพิ่ม นั่นในเรื่องของเรื่องนั้น ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้ามันก็เป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม นั่นพระพุทธศาสนาก็จะไม่แตกแยกสามัคคีกัน พระก็จะรวมตัวกัน เป็นปึกแผ่นแน่นหนาที่ธรรมที่วินัย แม้อุบาสกอุบาสิกาก็รวมตัวกันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาที่ธรรมที่วินัยเปรียบเหมือนคนในประเทศชาติไทยที่รักประเทศชาติปกป้องประเทศชาติไทยด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเทิดทูนสถาบันร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ นี่คนหนึ่งสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองแทบล้มประดาตายกับถูกหาเรื่อง พระรูปนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ หลวงปู่หมายถึงหลวงปู่นั่น สู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยกับถูกด่าถูกหาเรื่อง จากหมู่จากคณะจากพระเถรานุเถระ ชั้นผู้ใหญ่ จากหมู่จากคณะจากพระที่มีลาภจากกลามากเขาหาเรื่องเราลูกก็เห็นนี่ แต่ไม่ต้องทานหรอก หลวงปู่ไม่ได้เคารพพวกเธอที่เป็นพระทุศีลนี่ หลวงปู่ไม่ได้เคารพพวกเธอที่พวกเธอมีทิฏฐิมานะที่ไม่รักประเทศชาติ ไม่รักศาสนาไม่รักสถาบัน หลวงปู่เคารพเฉพาะผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์รักประเทศชาติรักศาสนารักสถาบัน เพื่อต้องการคนกลุ่มนี้มารวมตัวกัน ทั้งพระเถรเณรเจอุบาสกอุบาสิกา และคนในประเทศชาติ หลวงปู่อยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นรวมตัวกันเป็นพลังใหญ่ เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยศาสนาสถาบันให้อยู่ คู่หรือชั่วลูกชั่วหลานสืบสืบไปตราบนานเท่านานขอโมทนาลูกสาธุ